จะไม่รู้ว่าจะมีเที่ยวสามหรือเปล่า ระหว่างกัญญาพัฒน์จากอำเภอพรหมพิรามพิษณุโลกพบกับเรือในเขตบางกระทุ่มวัดห้วยแก้ว ระหว่างอำเภอบางกระทุ่มกับอำเภอพรหมพิรามครับพี่น้อง มา การดูต่อยมาแล้วต่างคนต่างใส่เลยเว้ยไม่มีใครคอยใครเพราะว่าระยะทางมันสั้นขบวนเออแล้วเฮ้ยลอยลอยหวังจะแซงทางระยะร้อยเมตรสุดท้ายนี่มันโอกาสมันจะหายไปโอกาสมันจะหายไปว่าแล้วดูว่าสิงห์บางพนอนหรือว่าเรือช่างหลังอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินเริ่มจะพายคุมสถานการณ์เริ่มพายคุมสถานการณ์กระชับพื้นที่คืนมาเริ่มจะพายแรงจะแซงหนีแล้วไว้ดูว่ากันจะพัดลงน้ำแดงจากอำเภอพรหมพิรามเริ่มจะกลับไปพายเริ่มกลับไปพายได้เริ่มกลับไปพายได้กระชากกระตกลงมาจะทันหรือไม่ทัน
ทันดูด้วยสายตาบอกว่าล่องน้ำน้ำเงินบอกทำหน้าทำทีเริ่มตีแรงแสงมาตีแรงแสงมากุ้งหอยกุ้งมาเริ่มอะไรปรากฏประกาศตายหาบอกว่าไล่ตีแรงทีนี้ตีทีนี้ทีนี้อะไรในเอากันจะพัดกันจะพัดไล่ขี่คอไล่ขี่คอจะตามทันหรือไม่ทัน
ระยะแบบนี้กันจะพันลูกเพชรพายแก้ว ต่างคนต่างห้าสิบเมตรสุดท้ายพายแก้วจะตั้งพายแก้วจะตั้งพายแก้วพายแก้ว
ช็อต ดูตั้งแต่ต้นจนจบฮะแม่กรรมการผู้ตัดสินไม่รอช้าครับยกธงน้ำเงิน นะเพชรพายแก้วเป็นเรือชนะเพชรพายแก้วเป็นเรือ